มาละสถานการณ์สร้างวีรบุรุษ ulti มาเรียบร้อยฮะเพลงที่สำคัญของเราฮะเพลงที่จริงใจไปกับทำลายล้าง channel L L L เฮ้ย turnover เฮ้ยเกม OverTopup โปรดีมากๆฮะของดีต้องบอกต่อนะครับผมกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยฮะทักไปที่ร้านเลยเติมได้เลยฮะร้านนี้ดีจริงอย่าลืมฮะ OverTopup ฮะ เซนโดฮานากาตะร่างแรกเหรอทำไมเขาเล่นร่างแรกกันนะ เฮ้ย โยร่างแรกเออมาดิโอสกูปะทะโอสกูอะ เอฟ วี พี ร่างแรกเราจะน้อยหน้าเขาได้ยังไงล่ะเราจะไปโกงเขาเอาร่างสามมาเล่นได้ยังไงล่ะโชว์ win rate ไป สามพันห้าร้อยสี่สิบสาม เกมอะ มีเปล่า มีอะไรวะ เอ็ม วี พี พี่มีนี่ไง เอ็ม วี พี ต้องซากุ ซากุมีเปล่า เอ็ม วี พี โคตรเอาเลยว่ะทีมเรา ก่อนจะใส่กับฝ่ายตรงข้ามต้องใส่กันเองก่อน <laughs> ซากุไม่มี เอ็ม วี พี มั้งเออ สงคราม เอ็ม วี พี ฮะเรามี เอ็ม วี พี กันสองคน <laughs> ซากุบอกว่าผมผิดอะไรวะเนี่ย เล่นมิยางิสามให้ดูหน่อยครับได้ได้เดี๋ยวเล่นอีกเกมหนึ่งอาจจะเป็นมิยางิสามวันนี้เล่นไม่ค่อยดีมิจี้สามอ่ะเอ้ยมิยางิสามอ่ะเดี๋ยวไว้ซ่อม มิจี้สามหรือมิยางิสามดีถ้าเป็นผมนะผมว่าเรียวตะสามอ่ะดีกว่ามิยางิเรียวตะร่างสามอ่ะดีกว่านะส่วนความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ เฮ้ย เอาเรื่องเอาเรื่อง เฮ้ยโยไอ้ซากุเขาไม่ได้เพื่อนเราด้วย โอ้โหแตกแล้ว งานเข้าแล้วเพื่อนเจ็ดติ๊กเราแน่เลยวะโยระวังเพื่อนเจ็ดติ๊กแป๊บหนึ่งพี่วอร์มอยู่ ทะลุตัวเลย อะไรซากุไม่จ้ำออกมาเมื่อกี้มันจังหวะสองไม่ใช่จังหวะหนึ่ง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวแป๊บนึงซากุอย่าเพิ่งใจเสียนะเว้ยข้างเรากำลัง set play อยู่ เออได้ละ พี่เออเล่นลิงร่างแรกมันต้องจับเกมรับฝ่ายตรงข้ามก่อนดูมิติการยืนกับการตบเขาก่อนนะมันถึงจะเล่นได้ดีนะครับอันนี้กำลังจับเกมรุกฝ่ายตรงข้ามอยู่สวย อ่ะ <laughs> ไอ้เมื่อกี้มันปิดสวยนะเว้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพื่อนสบายสบาย โอ้ยเซนโดมันตบสองทุกไม้เลยอะ แลกไหมซากุแลกดีกว่าไหม โดนเซนโดยับเลย โอ้โหเรียบร้อยเลย แค่เซตบอลเอาบอลเข้าในยังไม่ได้เลยข้างเรา มีงานแล้วแบบนี้ โอ้โหซากุเอ้ยแลกเถอะลูกเอ้ยแค่มันเฟดยิงไปไม่ได้เลยสวิปมายังเนี่ยสวิปมาด่วนเลย ตูม อันนี้ไม่เกี่ยวกับเกมลุกและเกี่ยวกับเกมรับแล้วฮะ มาเซนโดเจอพี่ พี่ซ้อนให้ฟูจิอ่ะเออแค่นั้นแหละ rebound โอ้มัน chip in dunk ว่ะ เดี๋ยวพี่ซ้อนให้ด้วยเดี๋ยวพี่ปิดเซนโดให้ด้วย สู้เขาทีมเรา เออมาดิเกมรับสองเทได้ละอ่ะค่อยๆเล่นกันไปไม่ต้องรีบ สวย ไม่เป็นไรเรื่อยๆ ส่ง เอาส่งคืนทำไมล่ะส่งจูนดิ ตูม ไปฮะแปดต่อสิบสอง เดี๋ยวรอเขาเซตไอ้นี่กันก่อนเซตตบกันได้เมื่อไหร่เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนท่า อืมเก็บบอลไม่ทัน ไปไหนล่ะ โอ้โหแม่นอีก จบเลยฮะ เวลาเหลือเยอะได้อยู่ไป ส่งไวๆหน่อยลูก ใจไม่ค่อยดี โอ้ยเซนโดมันตบยันอันติเลยอะ
死ぬほど練習してこい。
<laughs> ตบโคตรโหดเลยอะ เออเออ
リバウンド桜木。
ตัก
一本じっくり。
ฟูจิมันกด steal อย่างเดียวเลยอะ สวย เออ
絶対勝つ。
โอ้ยฟูจิเมาเมาค้างแต่เมื่อคืน ให้จูน <laughs> ให้จูนเร็ว วู้ฮู้ เออ ได้อยู่ทำไมมันไม่กดส่งรัวๆวะไอ้ซากู้โดน steal ไปสามลูกแล้วส่งรัวๆเลย
こうでなくちゃいかん。
อันตี้ มับเรียบร้อยแตก <laughs> สู้ไม่ได้ สู้ไม่ได้อันนี้น่าจะสู้ไม่ได้ฮะเกมรับก็สู้ไม่ได้ แตกอะแล้วมันฟูจิมัน steal กันเลย เมาก็เมาก็เมาเมื่อคืนก็เมา ฟูจิหัวทิ่มกันเลยแค่ส่งบอลผมก็ตื่นเต้นแล้วยังไม่ต้องถึงวิธีทำแต้มหรอกตอนนี้หัวผมคือส่งบอลยังไงให้มันหลุดมือได้วะ อืมเร็ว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 ไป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 เอาละฮะช็อตสตาร์เอ่อช็อตเกมพลิกมาฮะแล้วจูนไปฮะตรงนี้ยังไงปั๊บผมยัดเลยโอเค เอ่อสี่คะแนนยังได้อยู่เกมรับเราเริ่มจูนกันติดแล้ว ยังไง ความสูงบล็อกไม่พอเออเราต้องคลอง rebound ดิวะซากุทรง ปั๊บจูนส่งปั๊บแล้วขึ้นไปแล้วลูกชูดในตำนานเรียบร้อยได้ลงขอร้อง <laughs> ร้องขอร้องเกมลงให้ผมหน่อย
優勝するんだ。
สองคะแนนละสองคะแนนละโอเคได้อยู่ตื่นเต้นทุกวินาทีเลยไอ้ซาซ่ามันเมามาเมื่อคืน อืมความสูงบล็อกไม่พอ แป๊บนึงจูนลิงก่อน อันนี้คือเรายืนตกตามไม้ไม่ได้นะเพราะว่าซากุเกมรับเขาเขาไม่ได้โอ้โหเรียบร้อยเลยพี่ป้าเอ้ยเจอนัก steal ในตำนานนะ มันเสียบอย่างเดียวเลยฮะ วันๆไม่ทำลายผมกด steal ค้างเลย rebound เออ rebound ชนะว่ะ ไป วู้ฮู้ สับ ลูกต่อไปการันตีลงฮะแล้วผมป่าย สับเรียบร้อยฮะสองคะแนนไม่เยอะสองคะแนนเดี๋ยวเอาให้แป๊บเดียวแต่เกมรับช่วยหน่อยสามัคคีคือพลัง อืม อืมขยำเขาเรียกว่าขยำ ผมแบกเองวู้ฮู้โคตรเทโคตรอันตราย ดูฮะเดี๋ยวผมแบกเองขยำบวก ulti แต้มเท่าสิบเจ็ดวิการ play นี้ชนะเลยนะครับผมค่อนข้างมั่นใจ ถ้าเรากันได้อ่าละ สถานการณ์สร้างวีรบุรุษ ulti มาเรียบร้อยฮะ play ที่สำคัญของเราฮะ play ที่จริงใจไปกับทำลายล้าง channel เฮ้ย turnover เฮ้ยเกม โอ้บ้าบอจัดอย่าบอกนะลง กำลังจะชนะ turnover ฮะแล้วลิงร่างแรกพี่เล่นมาตั้งแต่กลับมาเล่นเลยนะเว้ย turnover ไม่เคยเกินสามครั้งตั้งแต่ครึ่งปีเนี่ย turnover ไม่เกินสามครั้งแล้วลูกสำคัญ turnover ฮะเกมโอ้โหสุดยอดเกมอะ สุดยอดเกมแห่งปีอะเอาไปไม่เป็นไรฮะ
お前を倒すつもりなら死ぬほど練習してこい。
dunk ฟรีสปอร์ตฮะ ผมไป โอ้โหตื่นเต้นกันต่อไปฮะ เกมยังไม่ให้จบแค่นี้มันต้องไปกันต่อ ความตื่นเต้นไม่จบลงแต่เพียงเท่านี้แล้ว ulti โอ้โหเอ้ยล้มอีก
ここでなくちゃいかん。
ยืนโคตรห่างเลยล้มอีก จะเข้าไปตบ ulti โชว์อีกดอกอุตส่าห์เมมแล้วเนี่ย สากุทรงรู้ว่าทรงเออแค่นั้นแหละอะ ตูมเหยียบขาเซนโดแล้วค่อยดังฮะ มาลุยฮะ เข้าวัดล่าสุดนานมาแล้ว ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เข้าเลยวัด อืมลอง steal rebound โอ้ซากุมาว่ะแล้วเรียบร้อยทรงโยทรงปุ่มทรงรู้ว่าทรงปั๊บแล้วส่งเข้าในปั๊บไอ้เนี่ยมันเมาอยู่ แล้วยิงอย่าบอกนะเว้ยอย่าบอกนะว่าลง อ่ะไม่เป็นไรผมชุดแม่นอาจจะโดนแบบบล็อกเออ turnover แต่ว่าชุดเออสวยซากุแค่นั้นแหละแค่นั้นแหละสบายสบายบ้างหวะ
さあ一本だ。
Cooldown แล้วจ้ำ cooldown แล้ว ขวนหลังไปดิ อือหือใจถึงพึ่งได้กล้ายิงต่อหน้าผมไม่งั้นเหรอเฮ้ยซากุยา โอ้ยซากุมันยิงธรรมดาเองลูกเอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรส่งส่งส่งเร็วส่งส่งส่ง ulti ถูกเวลาฮะไม่ใช่ไร <laughs> คือกลัวฟูจิมัน steal แล้วมันมี stack สามคะแนนด้วยนะฟูจิสี่วิมันยิงทันนะครับ แล้วซากุมัน quick shoot เออไม่ลงอ่ะได้อยู่ อูใจไม่ค่อยดีเลย คือรู้อยู่แล้วมันต้อง quick shoot อ่ะแล้วเราไปไม่ทันอ่ะระยะสามมันไกลอ่ะ โอ้โหหัวใจจะหลุดออกมาเต้นอยู่ข้างนอกอยู่แล้วเนี่ย dunk ไม่ turnover มันก็จบไปแล้วเมื่อกี้ ไอ้บ้าเอ้ยลูกกำลังจะชนะ dunk turnover ครับ เล่นมาตั้งแต่เล่นมาเนี่ยพวกนายเคยเห็นพี่เล่นลิงแล้ว dunk แล้ว turnover ไหมคือน้อยแบบน้อยมากเล่นประมาณห้าสิบเกมจะมีสักลูกหนึ่งอะ ไอ้บ้าเอ้ย turnover มาพวกเราแกร่งสุดชนะได้ฮะ comp old school ปะทะกันนะครับอันนี้ เอ่อย้อนไปเมื่อสมัย ประมาณสองปีที่แล้วนะ comp นี้มีซากุ legend เข้ามาตัวเดียวนะครับแล้วก็จะมีฟูจิมะสองเซนโดหนึ่งฮานากาตะหนึ่งสนุกดีนะคลาสสิกดี ลิงกดไปยี่สิบสี่แต้มแต่จับเกมลุกของเซนโดไม่ค่อยได้เซนโดมันพิ้ว
ทำลายล้าง Channel เรามาพังทำลายความเหงา พังทำลายความเศร้า ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel เกมมีไว้เล่นสนุก เล่นนี่มันสุดๆ ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel